แต่
ต้องให้ทหารว่า2-3 เคสเลย
ก็ตอนเนี่ยตอรอโอ้ยเหี้ยมันมาเยอะว่ะ
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
ตอนรอน่าจะโดนกระทืบอ่ะ
มันเจาะมันนัวกับตอรออยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ตอรอ ตอรอไม่ไหวว่ะ
ไอ้เหี้ยมันนัวกับตอรออยู่หน้าอันนี้เลย
ไม่ใช่ไงเมื่อกี้กูยิงเคสตกอ่ะ
ไอ้เหี้ยที่บราซิลจัดมาถึงเคสไล่ยิงกูอะ
กดวอลนะไอ้บอส โดด
จอน
อะไรวะ
ทหารสภาไอ้สภาเหล็กอะตำรวจเยอะนัวมันอยู่นะหลายเคสเลยมันป้วนเปี้ยนอยู่หน้าสภาอะ
เออนัวอยู่
แล้วเราไปโฉบยิงได้เลยแล้วก็ออกอะมันไม่ค่อยโฟกัสแล้วตำรวจมันไอ้นี่
พี่หลอด
เมมมัน
เอาเสร็จแล้วพี่หลอด มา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 หลัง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 
พี่ไฮระวังนะ
มันเจ็บแล้วรถมันเจ็บแล้ว
ไอ้แบ็คนั่งสองกับพี่ไอ้เหรอ
เออพี่ไฮลุยไม่ลุยน่ะลุยตะเบินน่ะ
หรือได้อยู่โฉบได้อยู่ตำรวจมันนัวกันอยู่ มันนัวตำรวจอะ
ตายหมดป่ะตำรวจอ่ะไอ้เหี้ยกูว่าเมื่อกี้มีแค่4-5 คันเอง
ปั๊มดีจีซื้อของซ่อมได้ป่าวไอ้แบ็ค
อ่ะ แต่กู
ปั๊มดีจีอะ
จะลูกกับมึงไหมเนี่ย
ซื้อของซ่อมได้ปะ
ไม่ได้อยู่ดีจี
ไปไหนอะมันไปไหนอะมันเอออะไรอะ
จริงครับคุณนะ
มันก็ตามกูอีก
เมื่อไหร่วินเทอร์จะประมูลเสร็จวะไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหี้ยวอลไม่เพิ่มเลยว่ะ เพื่อนเราไม่รอดเลยว่ะ15 นาทีเออ
เกมเลยอ่ะไอ้สัตว์
จัดเถอะจัดมันมีนาโนไงมันเถียงกันได้ไง
เฮ้ยเหี้ยนาโนแม่งป่วน
เราต้องไปปล่อยมันหน่อยไหม
อยู่เลย
มันก็เสียนาโนเยอะ
พี่
เฮียแม่งไม่เกมเลยว่ะไอ้ที่มันอุ้มโหดอยู่เนี่ยโอ้โหเพื่อนเราเด้งรัวๆเลย
แบงค์ มันจะขับมาเจอกู
อะไรนะ
มันจะขับมาเจอกู
ใช่เหรอ จริงไหมอยู่ไหน
ว่าดักมันปั๊มตัวได้อยู่ถ้ามันออกมาตัดยางได้สักอย่างชนแม่งตกน้ำได้อยู่
เก่งอ่ะ
ภาพในหัวกับสิ่งที่เป็น
เออ มึงรอดูกู
เก่งอีกแล้ว
เนี่ย
วอลหลุดไม่พักเลยวะไอ้เหี้ย
ภาพอนาคตเปล่า
โอ้มี 13มี13คน
บอลหลุดอ่ะ
เผลอๆโดนเยอะนะ13เคสได้อะ
ไม่ถึง
ขาดพี่แบร์พี่โจบอสแล้วก็ เบอร์วี่สี่ พี่แบร์พี่โจบอสเบอร์วี่สี่ สี่คนเองก็มี26คิดว่ามี13ก็ขาด23ว้าวมันตีตลอดดิ
บวชดิวะ
มันตีตลอดแบบตายห่าหมดอะตรงสะพานเหล็กอะเพื่อน
ต่อ
ตายหมดเลย
เออ
รออะไรตอนรอตายหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห ที่นี่
เปิดแล้ว
เอ้ย
บราซิลจัด
เหรอ
เกมป่ะ
ใครรอดวะ
ใครรอดวะ
แม่งตามกูมาแม่งตามกู
ได้ปะ
เลเอเกน
มา
ไอ้เฟอร์อิตาลีใครวะ
ไอ้เจนส่วนมากมันไป
ไดมอนเฮด
นี่วะ เออในประเทศหมดละไปทำว่าหมดละ
มาไล่กูเลยอิตาลีกู
กูโดนเบลเลอร์ไล่นะใต้ ไอ้เหี้ยแรงมาไม่พอ
เฮ้ยใครขับดีออนอ่ะบอลเลอร์มันนะ
เราเลือดแดงมาหน่อยไอ้งอก
เออบอลเลอร์แดงมัน
กูยิงมาแล้วกูยิงมาแล้วแล้วกู
เออยิง
หนี
สแต็กยิงสแต็กมันดิแกล้งมันปัดมันสแต็กมันให้พังอ่ะ
ไอ้งอกมึงคันไหนอ่ะเพื่อน
คันดำคันดำ
อ๋อเอาแท็กดำไปเพจ
ระวังมันนะเว้ย
งอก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 มันบับกู
ดีจีเขาดีจีคันนึง
กูยิงสักกูยิงมันล่วงกู
ดีจีดีจี
เฮ้ยดิ
ยิงมันล่วง
สวย
เฮ้ย
ไอ้งอกมันบอลเรียกเพื่อนมันอยู่แล้วเพื่อน
ในมะเขือมีเคสหนึ่งอ่ะอันนี้ค่ายทหาร
จีเพื่อนดีจีดีจีดีจี
เฮ้ยลงไม้นะ
อ่ะยิงยิงนาโนอ่ะสวย
เรียนนะ
ขอเล็งหัวหน่อยจ้า
แตกแล้ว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 นาโนแตกนาโนแตกนาโน
ขอเล็งหัวหน่อย
ให้ตำรวจจับ
แตก
จ้า
มันสองสามคนนะเพื่อนกูยิงกันตำรวจ
จีดีจีดีจี
ไปกัน
เดี๋ยว
มาเร็ว
แล้วไหม
ไปปั๊มทั่วไปปั๊มทั่วไปปั๊มทั่ว
อ่ะต้องไปช่วย
ปั๊มตัวเหรอ
ไปช่วย
ปั๊มทั่วจากดีจีไปปั๊มทั่วเส้นทางปกติเลย
เอาไป
รถไอเนี่ย
เอ้ยเจอผมแล้วนะ
รถไออะไรวะ ซูเปอร์เขียวอะ
ตีมาเวลา
จะหมดชิบหายแล้ว
อะ
น้ำมันจะหมดเหี้ย
หมดแล้วเหรอ จอดเติมเลยเนี่ยข้างหน้า
เจอนะ
โฟอิตาลี
ขับค่ายทหารวะ
อยากไปว่ะ
ใครรอดมาเหลือกี่ทีอะใครรอดอะ ฮัลโหลใครรอดเมื่อกี้
มีแต่ชื่อเดิม
เอ้ยตำรวจจับ MK ไปเยอะอยู่นะ
มันโดนจับเยอะแล้วนะเว้ยมึงไม่ไปช่วยไล่มึงเล่น
นี่โดนจับอีกโดนจับอีกคนอ่ะ
มาช่วยมันดิมาช่วยเพื่อนดิ
คุณดูว่าพวกมันไอ้เหี้ย
ที20นี่หว่าที่ข้างหลัง
ข้างหน้าเรา
ตำรวจจับอีกคนแล้วเฮ้ยมันเกมเยอะเกมเยอะ
ข้างล่างในใต้นี้มีรูข้างใต้มีรูเออใช่
มารวม
เฮ้ยรถเขียวมันป้าที่อุ้มอ่ะ
เล่นได้นะเว้ย
ฮัลโหลมันอยู่ตรงที่ตกปลามันโดนตลอดไล่คันหนึ่งอ่ะรถเขียวอ่ะเคสหนึ่ง
ป่นคุกป่ะ
มึงเข้าไปปวดดิเดี๋ยว
เลี้ยวซ้ายตัดขึ้นบ้านรถแมนนะ
พวกมัน
บ้านรถแมนเคสหนึ่งสูป้า บ้านรถแมนเคสหนึ่งนะ จ่อยอะไรเพื่อน เอาพี่ไอ
มันยิงกูโดนเหรอเอาแล้วตลอไปไหนอะ
มันตรงไปที่รถ
เอาเดี๋ยวไอ้เหี้ยฆ่าแม่งเรื่อย
ตลอมันโง่จังวะ
มีเคสที่เขาพาไปอ่ะหาดิ
ๆมันหนึ่งกูกำลังออกเอามือ
อุ้ยในค่ายทหารเคสกดมาอย่างลืมอ่ะแบบสามเคสอยู่ที่ในค่ายทหารอ่ะเอาเราไปนัวดิ
เฮ้ยลงไม้กบแตกสามนะ
กูขับวนอยู่ในค่ายทหารนะกูหาเคสอยู่เนี่ย
ลงไม้กบแตกสามเพื่อน
เฮ้ยไปตรงไหนได้นะไกลกลุ่มนะเว้ย
กบแตกสามนะ
เอาดิเอาลงไม้ดิ
แล้วตำรวจหลุดเหรอ
ห่วยนีออนไอ้เหี้ยเอ้ย ยัดแม่แม่งแตกสามแล้วไอ้สัตว์
ได้
เอาลงไม้ดิเพื่อน
มึงไปถมค่ายทหารดิมาถมค่ายทหารดิ
เอามา14คนมาค่ายทหารมา
อยู่หน้าค่ายทหารละ
ตำรวจให้มาจับโดนจับนะ
เออ
โดนจับอีกหนึ่ง
เข้าค่ายทหารไปพี่ไอ
เออกูรู้แล้วดูรอบๆก่อน มีเพื่อนอยู่รอบ
อีกหนึ่งต่ออีกหนึ่ง
อุ้ยอาลืมเลย เฮียใช้ขาน3 4โอ้โหมันกดมาทั้งในค่ายทหารทั้งนั้นเลยเฮียมึงดูดิ
ไม่เกมอีกสองเพื่อนไม่เกมอีกสอง
บอสสายดาวขับขึ้นเขาคันหนึ่งเขาค่ายทหาร
รถหน้าค่ายทหารนะนี่
เอ้ยมันเจออีกประมาณ2-3 คนนะเพื่อน
เคสรอดป่ะเทล
กู
รอดไม่หมายถึงว่ามันโดนจับอ่ะโดนจับเยอะอยู่
โอเคล่ะ
เคสตรงกูไม่ค่อยมีอ่ะตรงค่ายทหารมันน่าจะกระจายออกไป
ตัวออกคุกมาตัวนึง
เล่นข้างนอกเลยเดี๋ยวกูปวดมันให้
เดี๋ยวกูปวดตัวพาว
ไหนเลยเนี่ยมันอยู่หน้าค่ายทหาร
ไม่ไอ้จุ้งโดน5 ที
ช่วยดิไอ้แบ็ครายงานดิ
เฮ้ยตรงมะเขือเทศมาหน่อยมันอยู่ข้างนอกมะเขือเทศ
มะเขือเทศเลยมะเขือเทศเลย
เอามะเขือเทศเอามะเขือเทศ
กูไป
เอามะเขือเทศ
อยู่ตรงที่เก็บมะเขือเทศอะไรอยู่ตรงเส้นดิน ตอนนี้มาใต้สะพานนี่ละ
มันจะไปค่ายทหารใช่ไหมแบ็ค
ใต้สะพานค่ายทหารแล้วตอนอยู่ใต้สะพานแล้วจะถึงบึงจะถึงบึงจะถึงบึง
กูอยู่ฝั่งปั๊มนะมาฝั่งปั๊มปะ
แอบไปแอบไปแอบไป
มันเหินขึ้นบนอุโมงค์
กูกำลังถึง
เหินขึ้นบนอุโมงค์ลงเส้นไปปั๊ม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 อยู่สะพานอยู่สะพานสะพานข้างบนข้างบนอยู่สะพานอยู่บนสะพาน
ก็มันวนมาแน่เดี๋ยวกูรอเลย
เดี๋ยวกูตัดตรงตัวพาวให้เดี๋ยว
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มันตายเต็มเลย
รถอะไรวะ
รถสอยดาวสอยดาวปั๊มปั๊มนั่นน่ะไม่เข้าไม่เข้าตรงเข้าเมือง
เจ๊งมันตรงมันขึ้นข้างบนมันขึ้นเขาบนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบ้านโทนี่
เดี๋ยวกูไปพูดเรื่อยๆพูดเรื่อย
ผมมา3 คันเลยนะ
บนเลยอยู่บนเลยขี่ขึ้นมา
ลงล่างลงล่างลงล่างลงไปหน้าปั๊มลงไปหน้าปั๊ม
ดันหน่อยถนนถนนถนน
รถเลยรถเลย
ตรงใต้สะพาน
รถโคเมดโคเมดสอยดาว
เห็นป้ามันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
มั่วเนี่ย
ยางแตกยางแตกยางแตก
สอง
กูชน
กูมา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 
หน้าปั๊มหน้า
เฮ้ยล่วงล่วงล่วงเฮ้ยเย็ด
เอาศพดิเอาศพดิ
กูมากูมา
เอาศพเอาศพ
ชุบก่อนเว้ย
กูมีนาโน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 
รีบออกรีบออกเพื่อนยามายามา
แป๊บเอาขึ้นรถก่อน
ชุบดิชุบดิ
เที่ยวเคสเออเคสเออ
เดี๋ยวกูไปหาเคสต่อ
ญาติมันมา
เฮ้ยกูมีผมมีนาโนโอ้โห
ไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลย
เพื่อนกู
นอนพี่เดียวเพิ่ม
มาดิมาดิมา
กูเจอเคสเฟอร์อยู่สะพานปลาซิกซิก
เอ้ยเจอมีเคสข้างใน
ญาติไปเติม3 คันเพื่อนตรงปั๊มด้วยออกได้บ้าน
เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไป
เฮ้ยกูมีนาโนกูตกได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวกูไป
ไอเทล
ใครได้
ไอเทลเทลมารับหน่อยเดี๋ยว
ที่ไหน
เก็บเห็ดบอส
อ๋อนาโนมันตกนี่หว่าเฮ้ยกูตกกับพี่ไฮนะตรงปั๊ม
อุโมงค์ค่ายทหารเฟอร์สีขาวเพื่อน
ใช่นาโนตกเหมือนกันนะ
มาตรงที่เก็บปลาไอ้ที่เก็บรถที่เก็บรถดิ
เฟอร์ขาวสะพานอุโมงค์ค่ายทหารเพื่อนเคส
ไอ้กูเจอกบเคสนึงตำรวจไล่อยู่ไม่ได้มาล่ากูล่าเพื่อนเหลือ5ดิ
รีบมารีบมาไล่อ่ะ
โอ้กูไม่ทันว่ะเพื่อน ตรงยาวเลยนะ
เฟอร์ขาว
มาตายตัวหนึ่งนะ
ตรงยาวเลย
ตกพี่ตีตกพี่ตีตก
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
ขาววนเฟอร์ขาววน
ตกพี่ตีตกพี่ตีตกรถ
เต็มลำเต็มลำผมจะเต็มลำ
ก็เป็นไงบ้าง
เอ้ยตำรวจ
สถานการณ์ไม่สู้ดี
คนเดียวเองว่ะ
ได้กูชนได้
แอบอยู่แอบ
รถพลิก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 
สวยตำรวจก้มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเจ๊
เอ้ยเอ้ยใครกลับมีตรงปั๊มได้ปะกลับมีเพชรตรงปั๊มได้ปะ
เจ๊เจ๊เจ๊
ตกแล้ว
เจ๊เจ๊ธนาคารเจ็บแล้ว
เดียวเดียวเลยลงกันเลยลงกันเลย
เอ้ยเอาหน่อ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 ย
มีไอ้เหี้ยไอ้
ชุบชุบชุบฟานชุบฟานฟานฟาน
เอ้ยมีศพอีก
ชุบยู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 
ตรงปั๊มตรงปั๊มมีศพอีกไอ้เหี้ย
แต่
ตรงหน้าปั๊มหน้าปั๊มไม่
กูชนให้กูชนให้กูชนให้เอาดิ
ไม่มันเพิ่งห่อเปล่าพี่แบ๊กเอ้ยพี่ไฮไอ้แบ๊ก
เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
เพิ่งห่อเพิ่งห่อ
เฮ้ยอย่าเพิ่งห่วงเล่นดิ
ไปขึ้นรถขึ้นรถก่อน
ไม่เล่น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 
อุโมงค์ทหารอุโมงค์ทหาร
นายนายนายยิงให้กูก่อนเพื่อนยิงให้กูก่อนยิงให้กูก่อนยิงให้กูก่อน
ทหารตามไปดิ
เสร็จแล้วพี่ตามแล้วมันเข้าอุโมงค์ไปแล้ว
โดนยิงพังเลยว่ะเฮีย
ให้มันเป็นกระสุนไปเพื่อน
รอดหนึ่งเคสนะ
อุโมงค์ทหารมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เลยเลยอุโมงค์ไปสะพานซิกซิกไปสะพาน
ซิกซิกซิกเลี้ยวเข้าค่ายทหาร
เขวา
รับเลยดีรับเลยดี
ความ
ไปขึ้นมาขึ้นมา
หน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์เหมือนเดิมหน้าอุโมงค์มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
นี่ใครรับเลย
แตก
เฮ้ยยางแตกยางแตกเอามาดิเอามาดิ
ไปช่วยก่อนเอ้ยอากาศหลุดไปเลยหลุดไปเลยน้องไม่เป็นไรแอกปล่อยไปช่วยเคสไปเอา
เข้าค่ายทหารเหินเข้าค่ายทหารชัวร์
ให้ฐานตามผมมาเยอะนะ
พี่ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยไม่เข้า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 
สวยสวย
โอ้โหเฮีย
ปะวะใช่ปะวะ
น่าจะโดนนะไอ้นาย
มันล่วงนี่ใช่ปะวะ
กูไม่โดนกูไม่โดน
ไอ้อากาศล่วง
ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงมันลงมา
อากาโดน
ทีเดียวเพื่อนเหลือทีเดียวเพื่อน กูช่วยศิลารอดแล้ว
สวยน้อง
ไปไหนแล้ววะข้างในวะ
ค่ายทหารไปเหี้ยโอ้โหมันเข้าค่ายทหาร
โอ้ยเหี้ยเคสมันหายไปไหน
พี่ผมเข้ามาได้ผมเข้ามาได้
ค่ายทหารไป
ปั๊มด้วยอย่างเยอะปั๊มด้วยอย่างเยอะกูมันอ่ะ
ผมรอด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 
ไออาก้าหลุดนั่นน่ะ
ก็หลุด
ไอ้นายหลุดไอ้นายตาย
เอ้ยไม่รอดไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุดเออ
นึกว่าหลุดไอ้เหี้ยเห็นแม่งโคตรเยอะ
ใครตายวะไอ้เหี้ย
มันโดนจับเยอะนะ
น่าจะโดนอาการน่าจะโดน
ติดคุกเยอะนะเว้ย
ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้นาย
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไอ้นายข้างหลัง เฮ้ยข้างหลังนะมันวงเคอร์ฟิวอีโง่ข้างหลัง
หลังไหนวะพวก
เอาดิเอาดิเอาดิ
อยู่ข้างในเลย
โดนไล่
เฮ้ยมันยังไม่ซ่อมนะมันออกไปตรงหน้าค่ายทหาร
ไหนกูดักอยู่ไอ้บ้าไหน
มันกลับเข้ามาแล้ว ตรงอุโมงค์ที่ไฟเลยเพื่อนเร็วๆมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วด่วนเลย
อุโมงค์ที่ไฟเหรอ
ใช่ใช่เข้ามาเลยตรงที่เราไฟอ่ะตรงโกดังอ่ะเมื่อกี้
ซ้ายเอ้ยขวาขวาข้างหน้าข้างตรง
แรกโกดังแรก
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
แตกสองหลังแตกสองหลังเอามาดิเอามาดิเอาให้โดนตัว
ชน
ไม่ใช่คันนี้เพื่อน
กูอันนี้กู
กูมันนี่กู
ไอ้เหี้ย
ให้ขวาให้ขวา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าซ้ายมือเฮ้ยนาย
ใหญ่มันเหลือใหญ่มันเหลือแล้ว
ยิงให้ตก
ไอ้ใหญ่มันเหลือแล้ว
มันไปสะพานเหล็กแล้วเพื่อน
รู้แล้วรู้แล้ว
ยิงให้ตกด่วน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 
เจ็บเจ็บ
เลย
กระจกแตกกระจกแตก
เอาให้ตกเอาให้ตก
เข้าแบกได้ปะ
เร็วนะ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 
เร็วๆมันไปแล้วเพื่อน
เที่ยว
มันออกกันนะ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกรถเอ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออก
หลุดมาหลุดมาหลุดมาด้วยหลุดมาด้วย
แตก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 
ศพเอาศพเอาศพเอาศพแล้วชุบเลย
หมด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 
มาเออเคสเดียวเอง
ไม่ทันวะไอ้เหี้ยไม่ทันปะ
ทานชุบ
แม่งล้มพอดีเลยกำลังจะชุบ
ไม่มันยังไม่ไอ้ควายศพมันถืออยู่นะ
ชุบดิชุบดิ
อยู่ให้ตำรวจชุบดิ
มันไม่มันแทงตำรวจนะมึงเห็นไหมน่ะ
ออกเลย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 
หมดแล้วปะ
เกิด
เกิดป่ะสวย
ออกเลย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 ออกพร้อมตำรวจนะออกพร้อมตำรวจนะ
หมู่เชียนเฮเวกอัพอุ้ยริวมาตระ
ประมาณ4ประมาณ4ประมาณ4ประมาณ5เลยละประมาณนั้นละ
อุ้ยไอ้เก้ากี่วิวะน่ะ
ไม่เฮียเก้าเคสไอ้นี่เคสใหม่
มันติดคุกเยอะนะเว้ยเพื่อนไปได้นะถ้ามัน
ไฟใหญ่แล้วเนี่ย
ติดคุกเยอะมากรวม
รวมดิรวมดิรวมดิรวมไปเลย
เพื่อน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 มารับหน่อยเลย
ไอ้พาเพื่อนพารถ
เก็บเห็ดเก็บเห็ดเพื่อน
มารวมนี่ได้ปะค่ายทหารอะรวมได้นะเว้ยเอาไหม
รับหน่อยหนึ่งคน
ยิงมันล่วงตัวหนึ่งเพื่อนเอาปะ
ไหนวะพี่หลอดเก็บเห็ดบอส
กูยิง
ไหนมึงคุยกันว่ามันขึ้นมาคันเดียวลุมยิงแล้วปิดตัวแรกก่อนวะ
อยู่มันอยู่หน้า
ไอ้เรีย
เข้าเอา
อะไรวะ
เฮ้ยมีเคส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 
มา
เอารุ้นมาเติมเอาเอ้ยเอารุ้นเลยเจ้า
มาดิเอาอุรุตดิเอาตรงอุรุตอะมาดิมาดิข้าทหาร
มาดิมาดิมาดิ
ไม่ตกไม่ตกไปครับตกไปครับตก
ไปในค่ายทหารเลยมันไม่รอดแล้วเชื่อกู
ไป
ไปในค่ายทหารเลยไปในค่ายทหารสินายเฮ้ยมึงอยู่ในวอลไหมเนี่ย
อะไร
เหี้ยเขาจะไฟกันแล้วเพื่อนมาตีกันอยู่ ไปเอาดิไปไฟกับเพื่อนดิ
ไอ้เหี้ยจีนยังจอดอยู่เนี่ย
มีเคสรอดมีเคส
อะไรโอ้เฮ้ยมีใต้สะพานค่ายทหารรอดอีกรอดอีก
มันขับออกกันเต็มเลยตรงค่ายทหาร
สะพานเหล็กสะพานเหล็กสะพานเหล็ก
มาดิมาให้หมด
มาดินะเข้าค่ายทหารเนี่ยมาให้หมดดิ
สะพานค่ายทหาร3 คัน
มาเลย
มาสะพานเหล็กหน่อยมาสะพานเหล็กหน่อยสะพานเหล็กสะพานเหล็ก
ศิลามีกูวนอยู่คนเดียวเนี่ยมา
ยังเตะยังเตะยังเตะเพื่อน
นั่นน่ะเข้าค่ายทหาร
ยิงยิงยิง
ตกกูตกกูตก
สะพานเหล็กสะพานเหล็ก
หายไปไหนอะ
ยิงยิงยิงให้ตก
ตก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 
มาช่วยกูหน่อยนะปั๊มยามนะปั๊มยามขับเข้ามาหน่อย
ซ้ายซ้ายซ้ายนายซ้ายซ้ายไปหาเทวก่อนไปหาเทวก่อน
นะปั๊มยามมันจะซ้ำกูมันจะซ้ำกู
นายนายป้อมยามนาย
ใจเย็นดิ
ส่งโลไปแล้ว
ไอ้เทไอ้เจ๊กตายไอ้เจ๊กตายมึงขับมุดมึนมากเลยอ่ะนายไม่ขัดใจโจจัดเลย
เข้ามาดิเข้ามา
รถมันโง่เหี้ยมันจะปั๊มโหดขนาดไหนวะไอ้สัตว์
มาชุบศิลาหน่อยมาชุบศิลาหน่อย
กูลงเอง
ชุบน้ำออก
มึงมีนาโน
เฮ้ยเนี่ยตรงสะพานตรงสะพานมันเบิร์นนาโนมาหน่อยดิเฮ้ยไม่ใช่ตรงทางเข้าอ่ะ
เพื่อนตายข้างในเพื่อนตายสอง
เฮ้ยมึงแยกกันไฟกัน
แยกไฟมึง
เฮ้ยไอ้ใครนั่งมืออ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ฟ้ายิงมัน
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
มาค่ายทหารได้มาค่ายทหาร
มันวาง EMP
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเบิร์นนาโนไปเบิร์นนาโนไปเบิร์นนาโนเบิร์นนาโนเบิร์นนาโนเพื่อนนาโนแตกไอ้ที่นาโนแตกสวยสวยไอ้แตกแล้วไอ้ที่นาโนแตกแล้วเพื่อนสวยเฮ้ยมึงแยกกันสองไฟปะเนี่ย
แยกแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว
เฮ้ยตรงข้างหน้ามันตายสองนะมึงเห็น มันมีนาโนเดี๋ยวยิงอีกเดี๋ยวยิงอีกยิงอีกสวย
เคลียร์ได้ข้างในเคลียร์ได้ไปช่วยข้างนอกดิ
พี่เหนียวตายพี่เหนียวตายนะพี่เหนียวตายนะ
ไหนตรงไหนไปตรงไหน
ข้างนอกดิ
เฮ้ยชูไปเหนียวหน่อยเอาเหนียวหน่อย
เล่นเลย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 
ไอ้โจ้ตบไอ้โจ้
หมดดิตีข้างในหมดดิ
เฮ้ยเพื่อนอยู่3-4 คนนะหน้าทางเข้าค่ายทหารนะ
มาข้างในมาข้างในหน่อยข้างใน
ไม่ได้เพื่อนไปไม่ได้เพื่อนไปไม่ได้4 คนออนพุทอยู่
ซ้ำกูอยู่ยิงหน่อยยิงตัวซ้ำหน่อยยิงตัวซ้ำหน่อยเพื่อนยิงตัวซ้ำหน่อย
มันเยอะบนรถมันเยอะเพื่อน
เอ้ยทางเข้าค่ายทหารเพื่อนโดน
ให้กูซ้ำให้กูซ้ำให้หลบหลบหลบไปถือปืน
ต้องเล่นข้างในมึงมาเล่นข้างในเว้ย
ไหวไหวมาค่ายทหาร
นี่มาดิ รับเพื่อนข้างนอกได้ไหมมารับเพื่อนข้างนอกได้ไหม
ตายต่อโอ้ยเฮียทุเรศเกินไอ้ควายกูจะอีโมแม่งเถือกยิงไอ้ทุเรศไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์มึงต้องเล่นข้างใน
ต้องเข้ามาข้างในต้องเข้ามาข้างใน
ตบเพื่อนก่อนตบเพื่อนก่อน
ได้เพื่อนวิ่งไปได้เข้าไปทะลุไปทะลุไป
เตส
ปืนตายไอ้เหี้ย
ผมไปเล่นกับไอ้เทลเลย
เตสตบเพื่อนหน่อย
เข้าไปได้เข้าไปได้
เข้ามาเข้ามามึงไหวเชื่อกู
คนละครึ่งได้ไหมคนละครึ่งได้ไหมรับเพื่อนด้วย
เฮ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมีเข้าไปมีเข้าไปข้างในมีเข้าไปข้างในเพื่อน มีเข้ามาฟ้าฟ้ามาฟ้ามาฟ้ามา มามีเข้ามาฟ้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 าไอ้ยิงเบรกให้ฟ้าหน่อย
มารับกูดีมากูโดนยิงมา
เข้ามาข้างในได้เข้ามาข้างในได้เพื่อนเข้ามาข้างในได้จบ
ได้ชิวชิวชิวพวกกู
รถได้ว่ารถไอ้นี่รถ
พี่แบงค์รถสีแดงขึ้นได้ปะ
กลับมายิงคอข้างหน้าหน่อยกลับมายิงคอข้างหน้าหน่อยกลับมา
ใครออนฟุตไอ้ใครบนรถอยู่ใช่ไหมมารับเพื่อนหน่อยโดนรถได้มากด
ตรงไหนตรงไหนพี่เทว
เลยตอนพี่บอมเลยทางเข้าต้องเข้าค่ายทหาร
พี่เราติด
ตก
รบหลัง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 เข้าหลัง
วุดวุดวุด
ไปเล่นปืนยิงทางซ้ายหน่อย
อยู่ในโรงพยาบาลในเมืองนะ
กลัวศพเข้า
ไหวแล้วเราต้องเอ้ยไปเผารถดิไปเผารถดิ
เอาศพขึ้นบันไดได้ไหมเพื่อนเดี๋ยวมันมาลี
ตาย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 
เฮ้ยไม่มึงฟังกูไปเผารถไปเผา
เฮ้ยมากลัวศพขึ้นบันไดเอาศพขึ้นบันได
แล้วก่อแตกแล้วนายซ้ำมาดิ
แตกเลย
เอาศพขึ้นบันไดดิเอาศพขึ้นบันได
เทว
เอาฟังกูว่าศพขึ้นบันไดตามกูมา
มึงมาช่วยเบิร์ดเกาะมาหน่อย
ซูป้าซูป้าซูป้าดำซูป้าดำ
ไอ้นายซ้ำดิ
มันเห็นนะมันเห็นนะมันตรงที่เอาศพขึ้นนะ
เอาไว้ตรงนี้
เอาศพไปแอบนาย
มึงเอาขึ้นมามึงเอาขึ้นมาให้หมดเดี๋ยวกูค้ำเอง
ตกตกตกรถตกอีกรถสี่
เดี๋ยวทำหน่อยนาโนกูหมด
ยิงดิ
เอาขึ้นไปให้หมดเอาขึ้นไปให้หมด
ไปออนนี่หน่อยเพื่อน
เฮ้ยมึงไปเลยโอ้
ได้ช่วยขึ้นดิแบ็คช่วยกูเล่นดิแบ็คเอา
ตกรถเพื่อนกูตกรถ
มันตายเยอะไอ้นายขึ้นมาเพื่อน
เออส่งขึ้นมาไอ้
ขวานะมันทำศพขวานะ
มายืน
ว่ามาหน่อยกูตกรถ
มึงเห็นป่ะไปจุ่มมัน
ยืนอยู่ข้างบนไว้
เรามี3ศพมึงเห็นป่ะเราไปจุ่มได้ป่ะไอ้ตรงลานโล่งตรงลานจอดรถอะมึงเห็นป่ะ
ซูป้าดำมันนะ
มึงเห็นป่ะไม่ต้อง
ฟังกูนะเวลามันจะมีคนมาลีย่ามึงก็แค่ยืนครับบันไดไว้
มันยังเยอะอยู่เพื่อนไปเอารถ
เออแค่นั้นแหละ
ไม่มึงเห็นไหมมันมีสี่เพื่อนที่โดนกักอยู่อะ
เพื่อนมึงรีบลงมาได้ป่ะมึงเอาศพทิ้งแล้วรีบลงมาได้ป่ะ
เพื่อนตายตรงนั้นนะพี่เห็นไหม
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ได้นะเพื่อนไอ้แบ๊กกูทิ้งตรงบันไดกูทิ้งตรงบันได
มาดิมาดิลงมาหน่อยลงมา
กูติดใครวะ กูติดไอ้เหี้ยจุ๊ม
ไม่ต้องรีบแบ็คตามมา
กูติดกูตายไม่ต้องรีบก็เหี้ยแล้วกูตาย
เอาทีเดียวกัน
เว้ยกู
แบ็คโง่ดีวะ ไอ้ฟานไปเล่นตรงเพื่อนก่อนฟานไอ้โจ้ตรงหน้าป้อมยามอ่ะค่ายทหารค่ายทหาร
ติดไอ้จุงตัวมันใหญ่
เข้าเลยอ่ะทางเข้ากระลาดอ่ะ ไอ้นายมาเล่นนี่นายเดี๋ยวกูมาช่วย
ฟูพายกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยลั่นกันไปช่วยเพื่อนก่อน พี่ชีพ
โอ้โหยิงขัดพี่บ๊อบมันไอ้พี่ก้าวรถกบข้างหลังมันรถกบหลังรถกบหลัง
หมดแล้ว
กบหลัง
โรงพยาบาลในเมืองใช่ป่ะ
ต้องเล่นแล้วนะ
ใช่ผมแอบอยู่ ติดแบ็คลิสต์หมอนะพี่ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยตั้งแต่เมื่อวาน
มาแล้ว
อยู่มันซ้ำกูอยู่
ติดแบ็คลิสต์หมอ200,000
เออแป๊บนึงน้องมัน
พี่ไฮเอ้ยใครอยู่บนรถบ้านมึงมาลานจอดรถได้บ้างมาจุ่มเพื่อนหน่อยมาจุ่มเพื่อนหน่อยมันจะซ้ำกูมาจุ่มเพื่อนหน่อยมันซ้ำกูอยู่ตรงลานจอดรถไอ้ตรงซ้ายป้อมยามอ่ะตรงซ้ายป้อมยามอ่ะมายิงให้กูหน่อยได้ไหม
ป้อมยามให้กูดิป้อมยามอ่ะ
มา กูโดนซ้ำ
ศพเพื่อนหน่อยยิงเบสศพเพื่อนหน่อย
กูไม่
ส่งมาไอ้จุ้งไปเล่นดิ
เฮ้ยพี่ก้าวข้างหน้าพี่ก้าวโอ้ยเฮ้ย
มันทะลุมา
ไอ้เทลมันกักศพล้ำเกินไอ้เหี้ยกักข้างล่างก็ได้ละ
ไปก่อน
สวยดิยิงให้ก็สวยดิอย่างเงี้ย ขอบใจน้องชายนะเจล มึงยิงดิ
ได้หมดเลยว่ะ
มึงยิงดิมึงยิง
ไม่หลังบ้านอ่ะหลังบ้านอ่ะหลังบ้าน
ใครหมดใคร
ไปแบ็คเกอร์แบ็คเกอร์
ว้าว
กูเนี่ยกูฆ่าได้สอง ยังไงต้องฆ่า
ตาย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  เด้งคูเด้งคูไอ้สัตว์ สวยพี่อิง เฮ้ย ไม่ work ไม่ work เฮ้ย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 ยิงกูนะยิงกูนะ เฮ้ยยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยเฮ้ยแท็กไอ้แท็กใครวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาไว้ ยิงยิงยิงกูยิงกูสวยน้องชายนายเจ้าเบอร์นาโนหน่อยเบอร์นาโนหน่อย มันไว้เฮีย
มากูมา
สวยสวยเสือทูนสวย
ไอ้เหนียว
เย้ไปเล่นกันตรงไหนเอ้ยกูทำเองระเบิด เหี้ยหัวมันแข็งจังเลย มาแน่ลูกเนี้ย มันไม่ตายว่ะเพื่อน กูว่าเราไม่ใช่ละไอ้นายนายดิ
แบ็คยิงให้กูดีกว่าเพื่อน
กูไม่มีปืนมึงก็ยิงเอาเองดิ
กระสุนไม่มี
โอ้ยควายเอ้ยไม่
พูดไว้นายสัตว์ในวออะ มาตามดิ
ไอ้ยี่แม่งก็ไม่ตายสักทีเหี้ยหัวแข็งจัดเลย
กดให้กดให้กดให้ นี่ผมมาตรงที่พี่นายเนี่ยมาตรงทางเข้าพี่เนี่ยตรงทางเข้าไอ้ไฟตรงทางเข้า
ใครเอากระสุนมากูมีกระตัว4แม็ก
ไอ้ทำเป็นไหมเนี่ยเฮ้ย
557 557 557แบ็กกี้พี่เอาไป
มีศพไหนอีกป่ะ
ศพส้มมัน
557แบ็กกี้มา557
เฮ้ยหาศพเพื่อนหน่อยหาศพเพื่อนหน่อย
ไม่ศพเพื่อน
ตกแล้วกระสุนตกแล้วมาหน่อย
ตรงไหนตรงไหนร้านตรงไหน
ข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ศิลายกศพ
ตรงสะพานเลย
ขับออกมาขับออกมาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ลั่น
เลี้ยวขวามาเลี้ยวขวามา
ไปเอาดิกบส้ม
กูกระสุนกูกระสุนหมดแล้วนะเพื่อน
เดี๋ยวกูให้ฟังซ้ำ
กูลงให้ได้กูลงให้ได้
มีกระสุนมีกระสุนมีกระสุน
ว้าว
อะไรนะน้องชายมาอย่างพี่ข้อหมูละข้อหมูละ
ไอ้ยี่มันตามไม่แตกเมื่อกี้ไม่เห็น
มาเยอะนี่พี่ใช่ปะ
มาสนุกไหมศิลา
ตายยังตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
เหรออุ้มมาอุ้มมา
มึง
เอาเลบาลีกา
ลิงตกตึก
ไอ้ใครปล่อยศพตะเปลือลงมา
ลิงตกตึก
ศพในอุโมงค์ไอ้ที่เบิกรถเอ้ยในโกดังที่เบิกรถอยู่บนหลังคา
ลิงตกตึกเว้ย
มาดิมาดิ คนละศพคนละศพเร็ว
ในที่เบิกรถมี3ศพ
หมดแล้วอ่ะศิลาหมดแล้วอ่ะ
มาเลยอ่ะ
มาถือศพนี้ตรงนี้มาถือศพนี้
เฮ้ยมาถือศพหน่อยเฮ้ยใครดูดบุหรี่ที่อะไรอ่ะ
เร็วเร็วถือศพถือศพ
นี่ไงพาวเนี่ย
ถือศพนี้
ไม่มีตังค์เหรอ
ศิลาไม่มีตังค์เอาตังค์ให้มันดิ
กูไม่มีใครมีตังค์ให้มันปะ
โดนไม่หนึ่งก็ตกรถหรอ
เฮ้ยเพื่อนมาเอาศพหน่อยมาเอาศพหน่อย
ใครมีตังค์ให้ศิลาเข้าไปพาวไหมใครมีตังค์1,500ไหมในตัวใครมีตังค์1,500ในตัวไหม
มาแล้วศพมาแล้วไอ้ อีกศพนึงอีกศพนึงไอ้
กูถามว่าใครมีตังค์ไหม
กูไม่มี
นะเพื่อน
ไม่มีห่อเหมือนกันไม่มึงถือไว้มึงถือไว้
เฮ้ยมีตังค์1,500ในตัวไหม
เพื่อนมัน
ไอ้เหี้ยวิทูล
ไปเลขอะไรแบ็ค
ไอ้821 821
แบ็คเลขอะไร
ไม่ให้นายกูมีกูไปกับห่อวัด
ไม่มีกูมีแต่ตังค์
ไอ้ควายไม่เอาห่อมา
ต้องรีบจะห่อไหม
เฮ้ยเอาเฮ้ยมันจะมาปาก EMP โอ้ยมันชนกูไอ้เหี้ยไอ้ออก
อะไรเป็นโชว์ตลกอะไรนะไหนก็ไหน
นี่มันวาง EMP มันวาง EMP
EMP ไม่ได้ดับเลย
เอาดิเอาดิ
ไปพาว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 เข้าไปพาวเข้าไปพาวเข้าไปพาวไอ้ควายตรงพาวอยู่ตรงนี้โง่
พี่เผาด่วนพอมาแล้ว
สวย
พี่กามีหอบป่ะพี่กามีหอบ
ตรงนั้นน่ะมึง
มันมีเวลาคุกมึงเข้าไปพาวดิ
เลย
ไปพาวรถไปพาวรถเร็ว
อุ้มศพมาพาวอุ้มศพมาพาว
เนี่ยโดดข้ามมาได้
เลย
อุ้มมาพวกเราอ่ะตามได้มั้ยเคสเนี้ย
เคสเดียวเคสเดียวพี่ไอเคสสองเคส
ไม่เดี๋ยวกูตามให้
รถหลุดนะเพื่อน
ที่นี่เหนียวเหนียววิ่งมาเออกูเห็นแล้วไอ้วะ
พี่ไฮไม่มีรถพี่ไฮอุ้มบ้าผมมีแต่ที่20
เยอะมั้งวะกูขอติดตัวไว้
พี่ล่าว่างยัง
มันนี่มันนี่
ไม่มีหรอวะ
มีเลยวะเพื่อน
เข้าไปตำรวจจะเข้านะตำรวจอยู่ข้างหน้าเยอะมาก
ให้มึงวางระวังมันวางยีบีหน้าทางเข้าแค่หน้า
เงินสดก็ขอติดตัวไว้หน่อยดิ
จะห่อไหม
ตำรวจไปทางสะพาน
เสร็จยังเสร็จยัง
เอานะตำรวจไปทางสะพาน
ไอ้นายมึงมีรถไหมเนี่ยมึงก็พารถสิเอาอะไรมึงจะเอาอะไรเนี่ยเอาแต่
มันนี่มันนี่
มึงก็ขอดิเอ้ยพี่ไฮพี่ไฮมีห่อให้นายปะมีของให้นายมีตังค์ให้นายปะ
มีแล้ว
มึงก็ไปขอคนอื่นดิ
เร็วๆไอ้แบ็คจะมาไหม
พี่ม้าเนี่ยขอพี่ม้าดิเนี่ย
เอาเคสเพื่อน
งั้นเดี๋ยวคนไปพาวข้างล่างอ่ะพี่ม้าพี่ม้าไปด้วยพี่ม้าเดี๋ยวไปพาวข้างล่าง
ไม่ใครมีเงินไม่มึงขอใครมีเงินเอาให้นายในพาวหน่อยดิ
แล้วไอ้เหี้ยมันต้องออก
ตำรวจมา
ไอ้นายไม่ได้ใจเหรอ
เออ